ความคืบหน้ากรณีที่เรารายงานคุณผู้ชมไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะรถไฟแล่นอยู่นะคะแล้วปรากฏว่าจู่ๆรถขยะของเทศบาลสุราษฎร์ธานีชนเข้าไปกับรถไฟเพราะว่าคนขับรถขยะเนี่ยเกิดหลับในขึ้นมาจริงๆจุดนี้เนี่ยคือจุดตัดรถไฟด้านเหนือเขาหัวควายมีไม้กั้นลงมาด้วยนะคะแต่ว่าคนขับรถขยะของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีเนี่ยค่ะปรากฏว่าเกิดอาการหลับในชนเข้าไปตอนที่รถไฟเนี่ยกำลังจะถึงช่วงโบกี้สุดท้ายแล้วคือกำลังจะผ่านไปแล้วผลก็คือทำให้รถไฟเนี่ยตกรางแล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บค่ะ
ใช่ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะในช่วงเย็นๆหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ในช่วงเช้าขึ้นนะคะทางคุณวุฒิชาติกัลยาณมิตรผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ลงพื้นที่ไปเลยค่ะ สี่โมงครึ่งไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุบริเวณจุดตัดรถไฟด้านเหนือเขาหัวควายก่อนถึงสถานีเขาหัวควายนะคะในพื้นที่พุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีความเสียหายก็คือมีทั้งรางรถไฟความยาวประมาณร้อยเมตรตรงนี้เสียหายหมอนรองรางอีกร้อยตัวตู้ขบวนรถไฟที่เสียหายทั้งหมดรวมแล้วสี่ตู้ต้องนำมาซ่อมที่กรุงเทพมหานครทั้งหมดค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณวุฒิชาติบอกว่ายังประเมินความเสียหายที่แน่นอนไม่ได้แต่ว่าที่แน่ๆคือมากกว่าสิบล้านบาทนะคะนอกจากนี้ความเสียหายยังเกิดขึ้นกับอาคารของพนักงานประจำชุดตัดทางข้ามรถไฟมีตัวสับรางหรือว่าประแจรถไฟก็เสียหายซึ่งเจ้าประแจเนี่ยนะคะมีการส่งตัวใหม่ไปจากอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จะไปถึงในวันนี้เพื่อใช้งานทดแทนกันไปก่อนขณะเดียวกันการรถไฟก็จะเยียวยาผู้โดยสารพนักงานที่บาดเจ็บแล้วก็เสียหายแต่ว่าท่านก็บอกว่าอยากจะให้มีการตรวจสอบสภาพรถบรรทุกขยะคันที่เกิดเหตุด้วยไปตรวจเลือดคนขับด้วยถึงแม้ว่าคนขับจะเสียชีวิตแล้วนะคะก็อยากให้ตรวจว่ามีแอลกอฮอล์หรือเปล่าซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการไปเอาผิดซ้ำเติมแต่อย่างใดแต่ว่าอยากให้ทำเป็นตัวอย่างไม่ให้อุบัติเหตุลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกค่ะ
ค่ะ ค่ะ จากจังหวัดสุราษฎร์ธานี